เรามาอยู่ในสวิตเกม2กันแล้ว เพื่อน ขอเป็นเพื่อนได้ไหม ลืมแอด อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ติดบั๊กแล้วเนี่ย อ๋อ เฮ้ย คนนี้ติดบั๊กแล้วเนี่ย เฮ้ย หรือติดบั๊ก ที่นี่คนเยอะจังฮะ โอ้โห เรามาอยู่ใน นี้แล้วก็ต้องรอไปอีกสักพักเลยล่ะ เพราะว่าที่อัดหน้าจอของผมมัน ตัดไม่ได้ ทุกคนน่าจะว่าให้ตัดที่ตรงที่ตัดต่ออะ ไม่ ผมไม่อยากตัดที่ตัดต่อ มันตัดขี้เกียจตัด ก็ต้องรอ มาจะต้อง เหลือ 20 นาทีแล้ว เอ้า อะไรวะ หมดเวลาแอด เรียบร้อย ตาย แหลก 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 เข้าเกม เกมเลยอะเกม โอเค กำลังโหลดข้อมูล เฮ้ย เมื่อไหร่จะ โอ้ย เกมแรกก็คือไฟแดงไฟเขียว มาดูกันว่าเราจะเล่นชนะไหม ไปเลยวิ่ง Green light Green light Green light ไปเลย รีบๆไป อื้อ อู้ตายปะ อู้เมื่อกี้ขยับ ตายปะ เดี๋ยววิ่งรีบวิ่ง ไฟแดง ตายโง่ เรียบร้อย เราเข้าเส้นชัยเรียบร้อย เร็วๆเพื่อน สู้ๆนะ เร็วๆเพื่อน อีก15 นาที 12 11 10ดูข้างบนนี้นี่ดูข้างบนนี้ หมดเวลา ใช่ไหม เรียบร้อยหมดเวลา เกมนี้กูเกลียดมันที่สุดเลย ตีแต่กัน ชิวๆนั่งอยู่บนเตียงไม่ต้องเล่น ปิดไฟ แน่นอนกูไปนอนอยู่บนเตียง โอ้ย แหลกชะมัดเลย อย่าตีกันจะได้ รำคาญเสียงเนี้ยเสียงเลือด ดูแหลกแหลกแหลก แหลกมากผมไม่ต้องทำอะไรเลย นะ59รอเวลาให้มันหมดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงข้างบน มืดจัด โอ้โห สุขภาพดีเพราะว่าเราแข็งแรงเราคือ กันเลย <laughs> มันมีเงินด้วยวะ ไม่องไปเอาดีกว่า ไม่ยอมเสี่ยง ไม่ยอมเสี่ยง มืด ชุลมุน แอคท่า ยังไม่เปลี่ยน skin นะไม่มี ไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไง แต่มันใช้ Robux อะ ที่รู้มันใช้ Robux เร็วๆหน่อย แหลกมากเลยคนตีกัน หมดเวลา เฮ้ยหยุดตีกันเกมที่สอง หกขา สามขาหก อ๋อเกมที่สาม นึกว่าสามสามหกขา อะไรวะ หกขา เออ คนแรกเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งดี เออเคยชนะฝั่งนี้มาก่อน นิ่งวะ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน อันนี้ เงินก่อน เงิน โน มาไปเลย ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนตักกี โอ้โห ตักกีเล่นได้ เป็นเพื่อนเลย1 นาที โอ้โห1 นาทีเองเขาไปเร็วเร็วเร็ว แค่ตักกีเองกดรัวๆไม่ได้เหรอ เกมนี้ผมคงแพ้แน่นอนเลยอ่ะ เอ้ย เละเป็นขี้เลย แค่ตักกีก็เล่นไม่เป็น เกมที่สองรีบเล่นได้ไหม เกมที่สองไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไร แต่เกมแรกรู้ว่าเป็นเกมตักกี เรียบร้อย ต้องเป็นหมากเก็บแน่เลยคนที่สามอ่ะ รู้ละผมเล่นอะไร ผมเล่นอันที่มันยากที่สุด เล่นเบเบดใช่ปะ ผมได้เล่นเบเบดปะ เหลือ44วิเอง ไปดิ เฮ้ยเล่นผิดยังได้เลย โอ้ยเกมสุดท้ายแล้ว ผู้พัน เล่นขี้ ผมตายแล้ว เรียบร้อยเลยกู ไม่เอานะ ไปเล่นแมปใหม่ดีกว่า ก็อยากเล่นเกมนี้กุงเกดุงเกเด กุงเกเด เกมมันสนุกเลย ออกออกออก ออก ออกบอกให้ออก แหลกมากโทรศัพท์ผมแหลกมาก วนเดียว แหลก ทุกคนโทรศัพท์ผมแหลกไม่ใช่โทรศัพท์ทุกคนแหลก อ่ะพอแค่นี้ บ๊ายบาย แหลกที่หาย โอ้ย